ยูเนสโก้เลื่อนลงพื้นที่ประเมิน HIA สถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายสุรพงษ์ตรวจงานวันนี้ยูนิค สร้างช้าสุด 91% เร่งรถไฟโลสปีด ให้ไฮสปีดเปิดบริการกลางปี 71 อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา เกี่ยวกับพื้นที่มรดกโลก เกี่ยวกับยูเนสโกสถานีอยุธยานะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์รายงานว่า กรมศิลปากรได้แจ้งการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ว่า สภาการโบราณสถานระหว่างประเทศ ICOMOS ในฐานะองค์กรที่ปรึกษาขององค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก ขอเลื่อนจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อมาประเมินผลกระทบเบื้องต้นด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรมหรือ HIA ของแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา เชื่อมโยงกับสถานีรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ณ สถานีอยุธยา จากเดิมวันที่ 19 กันยายน 2567 เป็นประมาณปลายเดือนตุลาคม 2567 นะครับ สถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา อยู่ในสัญญาที่ 4-5 ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว ระยะทาง 13.3 กิโลเมตร ในโครงการรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด ระยะเฟสที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ปัจจุบันได้บริษัทบุญชัยพาณิชย์ 1979 จำกัด เป็นผู้รับจ้าง แต่ยังไม่ลงนามก่อสร้าง เนื่องจากมีข้อห่วงใยว่าการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา อยู่ใกล้กับพื้นที่เกาะเมืองอยุธยา ที่เป็นพื้นที่มรดกโลกนะครับท่านผู้ชม โดยล่าสุดนายสุรพงษ์ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม จะให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ลงนามสัญญากับผู้รับจ้างในเดือนตุลาคม 2567 ซึ่งบริษัทบุญชัยพาณิชย์ยังคงยืนราคาเดิมที่ 10,325 ล้านบาท ในวันที่ 16 กันยายน 2567 นายสุรพงษ์ พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเฟสที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา เพื่อเร่งรัดก่อสร้าง โดยเฉพาะในสัญญาที่มีความคืบหน้าการทำงานน้อยมากไม่ถึง 10% นะครับ จะออกเดินทางโดยรถไฟขบวน 211 กรุงเทพหัวลำโพง ถึงตะพานหิน ไปสถานีชุมทางบ้านภาชี เพื่อรับฟังบรรยายสรุปโครงการในภาพรวม ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคในการก่อสร้าง รวมถึงรายละเอียดและแผนงานในเฟส 2 ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายด้วยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นเดินทางด้วยรถยนต์ไปสำนักงานสนามโครงการรถไฟความเร็วสูง เพื่อติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างสัญญาที่ 4-6 ช่วงพระแก้ว สระบุรี ระยะทาง 31.6 กิโลเมตร ความคืบหน้าอยู่ที่ 6.43% ล่าช้าจากแผนงาน 88.81% นอกจากนี้จะติดตามงานของสัญญาที่ 4-2 ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทาง 21.8 กิโลเมตร คืบหน้า 0.79% ล่าช้า 91.60% มีบริษัทยูนิค เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น จำกัดมหาชน เป็นผู้รับจ้างทั้งสองสัญญานะครับ เพื่อลงมาดูสภาพปัญหาที่แท้จริง ว่าความล่าช้าที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุใด และจะได้ร่วมแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายโดยเร็ว ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของโครงการนะครับ ภาพรวมของโครงการรถไฟความเร็วสูงทั้งหมด 14 สัญญา ระยะทาง 357 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 1.4 แสนล้านบาท ที่เริ่มงานก่อสร้างปีพ.ศ. 2560 คืบหน้า 35.74% ล่าช้า 31.04% ก่อสร้างแล้วเสร็จ 2 สัญญา อยู่ระหว่างก่อสร้าง 10 สัญญา นอกจาก 2 สัญญาข้างต้นที่ล่าช้ามากแล้ว ยังมีอีกหลายสัญญาที่คืบหน้าน้อยมากเช่นกันนะครับ อาทิ สัญญาที่ 3-1 ช่วงแก่งคอยถึงกลางดง และปางอโศกถึงบันไดม้า ระยะทาง 30.21 กิโลเมตร คืบหน้า 0.63% ล่าช้า 4.27% สัญญาที่ 3-5 ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมา ระยะทาง 12.3 กิโลเมตร คืบหน้า 10.35% ล่าช้า 40.25% สัญญานี้อยู่ในช่วงการแก้ไขรูปแบบนะครับ จากคันทางยกระดับดิน 4-5 เมตร มาเปลี่ยนแบบเป็นทางยกระดับหรือตอม่อสูงนะครับ หรือสะพานสูงประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ จากโคกกรวดถึงภูเขาลาดนะครับ โครงการนี้วงเงินเพิ่มมาอีก 2,000 กว่าล้านนะครับท่านผู้ชม ส่วนอีก 2 สัญญารอลงนามสัญญาได้แก่ สัญญาที่ 4-1 ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ระยะทาง 15.21 กิโลเมตร รอแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภานะครับ โครงการเชื่อม 3 สนามบิน มีบริษัทผู้รับจ้างที่สัมปทานโครงการได้นะครับ ก็จะเป็นบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดมหาชนนะครับ อยู่ในเครือของ CP นะครับท่านผู้ชม ที่จะดำเนินการก่อสร้างนะครับ แต่ปัจจุบันยังไม่มีการดำเนินการก่อสร้างนะครับ อยู่ในการแก้ไขสัญญาอยู่นะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับ เนื่องจากโครงสร้างทับซ้อนกัน คาดว่าจะจบภายในปี 2567 และสัญญาที่ 4-5 ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว คาดว่าจะลงนามสัญญา 4-5 ในเดือนตุลาคม 2567 นะครับท่านผู้ชม สัญญาที่ 4-5 ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว ก็จะมีสถานีอยุธยาอยู่ด้วยนะครับ ที่มีดราม่าเรื่องมรดกโลกนะครับ เกี่ยวกับนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับท่านผู้ชม เป็นแหล่งมรดกโลกนะครับ โดยนายสุรพงษ์จะพยายามเร่งรัดการก่อสร้าง เพื่อให้งานแล้วเสร็จตามแผนงานที่วางไว้ ยังคงเป้าหมายที่จะเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูง เฟสที่ 1 ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา ล่าสุดประมาณกลางปีพ.ศ. 2571 หลังจากปรับแผนเปิดบริการจากเดิมในปีพ.ศ. 2566 และเลื่อนแผนเปิดบริการมาเรื่อยๆ จากปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม มีระยะทาง 250 กว่ากิโลเมตรนะครับ ท่านผู้ชมก็รอติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับ ว่าจะเปิดให้บริการประมาณกลางปี 2571 จริงหรือไม่ตามที่กระทรวงคมนาคมได้ตั้งเป้าหมายล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการเปิดบริการนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ